วิธีดูว่าเดือนหน้าเงินเราจะเข้าวันไหน เดี๋ยวไปดูวิธีการเช็คและมีตารางเงินเข้าออกด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านทุกคนเลยนะครับล่าสุดวันนี้ 28 เมษายน 2563 นะครับก็มากันด้วยเรื่องของวิธีการดูว่าเดือนหน้าเนี่ยเราจะได้รับเงินเข้าในบัญชีวันที่เท่าไหร่กันแน่นะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับก็มีความเป็นมานะครับของเรื่องเราไม่ทิ้งกันนะครับในโครงการนี้โดยท่านลวรณและท่านอุตมะนะครับ ที่เป็นโฆษกและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนับตั้งแต่วันที่8นะครับที่เริ่มการโอนเงินให้นะครับ8 เมษายนนะครับมาจนถึงณขณะนี้มีการโอนเงินไปให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้วนั้นทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นเนี่ย 7.5 ล้านคนนะครับซึ่งใน การประมาณการของกระทรวงการคลังนะครับก็ประมาณการไว้ว่าประมาณ 14 ล้านคนเตรียมเงินไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งขณะนี้ถ้าบวกลบคูณหารกันเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือคนที่จะได้รับเงินอีกนะครับ6 ล้านกว่าคนกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งณตอนนี้คนที่ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับเงินก็จะอยู่ในกลุ่ม2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่เพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปนะครับและกลุ่มที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับก็ต้องขอสรุปให้ง่ายๆเลยนะครับซึ่งตอนนี้กลุ่มที่ยื่นขอนำข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยนะครับได้ จำนวน5ล้านคนเนี่ยตรงนี้คนกลุ่มนี้ก็ได้กันไปประมาณ1ล้านกว่าคนแล้วแหละนะครับก็เหลืออีก4ล้านกว่าคนที่กำลังรอนำส่งข้อมูลและก็จะเปลี่ยนสถานะและจะได้รับเงินเพิ่มเข้าไปนะครับอีก4ล้านนะครับและไปรวมกับคนที่จะได้รับเงินในการตรวจสอบสิทธิ์โดยผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยนะครับสำหรับกรณีของผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไป อีกประมาณ2ล้านคนนะครับเพราะมีการยื่นไป3ล้านกว่าคนแต่มีคนยกเลิกเนี่ยถึงเกือบล้านคนแล้วนะครับซึ่งตรงเนี้ยคนที่เหลืออยู่ก็เป็นผลดีนะครับคนที่มายกเลิกเป็นล้านล้านคนนะครับ900,000 กว่าเกือบล้านคนเนี่ยนะครับก็ทำให้เปอร์เซ็นต์ของคนที่เหลืออยู่รอเงินอยู่น่าจะได้ครบทุกคนนะครับกระซิบเบาๆบอกเบาๆนะครับว่าน่าจะได้ทุกคนนะครับนายเอกคาดการไว้ได้ทั้งหมดแหละนะครับไม่ว่าคนที่อยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่นะครับเนี่ยซึ่งตรงนี้ทางรัฐบาลอยากจะช่วยอย่างจริงจังอยากจะช่วยทุกคนจริงๆนะครับใครที่ไม่ได้ในเดือนนี้ก็รอไปในเดือนหน้าก็น่าจะได้กันทั่วทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับในวันนี้เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะครับว่า ดูอย่างไรว่าเดือนหน้าเงินเข้าวันไหนไปชมคลิปกันได้เลยครับ สำหรับวิธีการตรวจสอบนะครับว่าเงินเนี่ยที่จะเข้าในเดือนถัดไปนะครับก็คือเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนนะครับอีก2เดือนข้างหน้าท่านจะได้รับเงินในวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูวิธีการตรวจสอบกันได้เลยนะครับก็นำบัตรประชาชนเตรียมไว้นะครับแล้วก็คลิกไปที่ปุ่มตรวจสอบสถานะนะครับ ที่หน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับจะทำในมือถือก็ได้จะทำในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับก็กรอกข้อมูลให้ครบนะครับก็คือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่ใช้ในการลงทะเบียนไว้แล้วก็เช่นเคยนะครับก็เป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็กดปุ่มตรวจสอบสถานะนะครับ อันนี้นะครับก็จะขึ้นข้อมูลขึ้นมานะครับว่าท่านเนี่ยได้รับสิทธิ์นะครับและ ไปดูด้านล่างนะครับเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีวันนะครับ นี่นะครับ ก็คือนี่นะครับครั้งที่1วันที่28นะครับคือวันนี้เลยได้รับเงินวันนี้วันที่28เดือน4นะครับช่องทางการรับเงินก็เข้าผ่านทางธนาคารกรุงไทยนะครับอันนี้ได้รับสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในกรณีนี้นะครับเดือนถัดไปก็คือเดือนที่2ก็จะไปได้เงินนะครับในวันที่28นะครับเดือนพฤษภาคมเดือนที่3ก็จะไปได้รับเงินในวันที่28ของเดือนมิถุนายนเช่นกันนะครับสำหรับใน เรื่องนี้นะครับก็ถ้าใครที่ยังสงสัยอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถสอบถามผ่านทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูตารางกันนะครับว่า ตารางเงินเข้าต่างๆในแต่ละล็อตนะครับว่าใครได้ล็อตที่เท่าไหร่จะอยู่ในช่วงวันที่เท่าไหร่บางคนไม่ได้เข้ามาเช็คตรงนี้ด้วยตนเองก็สามารถตรวจสอบแบบคร่าวๆได้นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นกันต่อครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เมื่อรับชมคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ใครจะนำวิธีนี้ไปใช้ในการตรวจสอบก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตารางกันต่อเลยนะครับสำหรับตารางนี้เป็นตารางสรุปเงินนะครับ 5,000 บาทที่จะเข้าบัญชีในเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนนะครับ ใครที่ได้นะครับเงินเข้าในล็อต1ล็อต2ล็อต3ล็อต4ล็อต5และล็อต6นะครับก็ดูตามนี้นะครับ เดือนเมษายนใครได้วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 ก็จะไปได้ ในเดือนพฤษภาคมวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 เช่นกัน เดือนมิถุนายนก็เช่นกันนะครับล็อตที่ 1 ก็จะได้ช่วงนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าใครได้วันไหนก็จะได้เข้าในวันนั้นนั่นเองนะครับ ล็อตที่ 2 ก็จะเป็นงวดวันที่ 13 14 เมษายนก็จะไปได้รับในช่วงวันที่ 13 และ 14 พฤษภา 13 และ 14 มิถุนายนนั่นเองสำหรับงวดที่ 3 และงวดที่ 2 นะครับ ล็อตที่ 3 นะครับ ใครที่ได้ในเดือนเมษาช่วงวันที่ 15 ถึงวันที่ 17 ก็จะไปได้ งวดที่ 2 ก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับ 15 ถึง 17 พฤษภาคมเช่นกัน และเช่นกันในงวดที่ 3 ก็จะได้รับในวันที่ 15 ถึง 17 มิถุนายนเช่นกันนะครับล็อตที่ 4 วันเดียวนะครับ ก็คือวันที่ 24 เมษายน นะครับ งวดที่ 1 งวดที่ 2 ก็จะไปได้รับในวันที่ 24 พฤษภาคม และวันที่ 24 มิถุนายนใน งวดที่ 3 นะครับ ก็รวมเป็น 15,000 บาทเช่นกันนะครับล็อตที่ 5 นะครับ ก็คือเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงวันที่ 27 และ 28 นี้นะครับ ก็ใครที่ได้รับเงินในวันที่ 27 ก็จะไปเข้าในวันที่ 27 พฤษภาคมของเดือนพฤษภางวดเดือนมิถุนาก็จะไปได้รับในวันที่ 27 ใครได้ 28 ก็จะไปได้รับในวันที่ 28 ของเดือนถัดไปนั่นเองนะครับล็อตที่ 6 นะครับ ตอนนี้มีกำหนดการออกมาแค่วันที่ 29 นะครับ วันที่ 30 ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีการโอนเงินให้หรือเปล่า หรือเป็นการหยุดการทำการนะครับ ซึ่งวันที่ 29 และวันที่ 30 ก็เช่นกันนะครับ ถ้าได้รับเงินเข้าวันพรุ่งนี้ 29 ท่านก็จะไปได้รับในเดือนพฤษภาวันที่ 29 เช่นกันนะครับ และมิถุนาก็จะไปได้รับในวันที่ 29 เช่นกันนะครับ ซึ่งณขณะนี้และตรงนี้เลยนะครับก็ นายเอกสรุปมาเป็นตารางให้เข้าใจง่ายๆสามารถแคปสามารถเก็บเอาไว้ดูได้นะครับก็ใครที่อยากจะแชร์ข้อมูลก็สามารถแชร์ข้อมูลตรงนี้ออกไปได้เช่นกันนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับก็มีคนเนี่ยที่มาขอยกเลิกกันเป็นจำนวนเยอะมากมายนะครับเพราะกลัวที่งานจะเข้ากลัวที่จะถูกดำเนินคดีเพราะตนเองเนี่ยไม่อยู่ในข่ายนะครับที่จะได้รับเงินเช่นกรณีว่า เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับก็จริงๆแล้วมันเป็นการผิดพลาดมาตั้งแต่การตรวจสอบข้อมูลในล็อตแรกแล้วนะครับว่าเป็นรัฐวิสาหกิจแต่ผ่านได้รับเงินไปด้วยนะครับก็มีผู้มายื่นขอสละสิทธิ์เนี่ยสำหรับคนที่ได้รับเงิน 5,000 บาทไปแล้วในงวดแรกอาจจะใช้ไปแล้วด้วยแหละก็มาขอสละสิทธิ์กันเป็นจำนวนเกือบ 2,000 คนแล้วนะครับตรงนี้ก็จะต้องมีการคืนเงินนะครับกระทรวงการคลังก็บอกว่าคืนมาซะดีๆนะครับคนที่ไม่มีสิทธิ์นั่นเองนะครับแต่จริงๆมันไม่น่าหลุดไปตั้งแต่แรกนะครับนายเอก ก็งงเหมือนกันว่าตรวจสอบยังไงแล้วได้รับเงินไปยังไงนะครับแต่บางคนก็มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าโอ้โหเงินโอนมาให้แล้วแล้วจะให้เอาคืนเนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องนะครับตรงนี้ก็ต้องดูนะครับว่า แล้วแต่บุคคลนะครับตรงนี้นะครับก็ ไม่เป็นไรทางกระทรวงการคลังเขามีการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังในเดือนที่2เนี่ยใครที่เคยได้รับในเดือนแรกไปแล้วเนี่ยนายเอกก็ต้องขอบอกไว้เลยว่า มันจะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งในเดือนที่2ว่าเฮ้ยคนเนี้ยมันเหมาะสมที่จะได้ในเดือนที่2อีกหรือเปล่าเนี่ยนะครับมันมีการตรวจสอบแบบนี้อีกนะครับข้อมูลเขายิ่งเพิ่มเติมอะไรเข้ามากันอีกอย่างมากมายนะครับก็ต้องรอดูกันแล้วกันนะครับว่าเดือนที่2ใครจะได้หรือเดือนที่2ใครจะไม่ได้นะครับอาจจะโดนตัดสิทธิ์หรืออาจจะโดนดำเนินคดีหรืออาจจะโดนเรียกเงินคืนตรงนี้นะครับก็ฝากให้ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับเนี่ยนะครับถ้าใครได้รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับนี่นะครับก็เป็นข่าวสารสาระความรู้ดีๆที่ผมนำมาฝากกับทุกท่านกันนะครับว่าบางคนมีข้อสอบถามเข้ามาก็เลยมาทำคลิปบอกกับทุกท่านทุกคนในสมาชิกในช่องตรงนี้นะครับถ้าใครอยากจะพูดคุยสอบถามเพื่อนๆสมาชิกต่างๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างคลิปนี้ได้เลยผมก็จะเข้าไปอ่านและก็จะคอมเมนต์ตอบกับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวสารนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับสำหรับคำพูดคำจาหรือการทำคลิปอะไรต่างๆก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับเช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนขอให้ตั้งสติก้าวข้ามผ่านพ้นวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปให้ได้นายเอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนเลยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามมาจนถึงวินาทีนี้นะครับก็ ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ
สิทธิ์เนี่ย แต่ละกลุ่มนะครับกลุ่มที่1ถึงกลุ่มที่4มีจำนวนมากซึ่งจะทำให้การตรวจสอบของผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยที่รับผิดชอบโดยตรงไม่